นี่เป็นจั่งใดก่อน อยู่บ้านนาแขกกันลูกพี่
ฮะ
เป็นจั่งใดก่อน
โอ้ ไปเฮ็ดงานลงอิฐลงปูนเนาะ วันนี้รถตู้เขาเสีย เขาให้ไปส่งจังหวัดเลย
เออ
วันนี้พอไปส่งจังหวัดเลย ตอนไปบ่เห็น
เออ
ลากไปฮอดจังหวัดเลยบ่นะ
ไปเฮ็ดอยู่ไส อยู่ไอ้ภูเขียวนี่ติ
อ๋อ นี่อยู่บ้านเฮานี่นะ ชื่อทอง วันนี้พอไปส่งเขา ก็หัน
เดี๋ยว เขามาจากไส
เขามาจากกรุงเทพฯ รถเขาเสีย รถตู้
อ๋อ มา เขาสิไปจังหวัดเลยแต่พอมาฮอดเฮาแล้วรถตู้มันเสีย
แม่น เออ บัดนี้ อันนี้ไปส่งของพอดี ไปส่งของภูเขียว
เออ
ไปอยู่บ้านพี่น้องเขาอยู่ภูเขียว ไปอยู่บ้านพี่น้องไอ้แขก วันนี้เขารถเสียมา วันนี้เขาบ่มีรถไป เจ้าของก็เป็นรถหกล้อส่งปูน
เออ
วันนี้ไปส่งเขาอยู่จังหวัดเลย
จักคนวันนั้นที่เข้ามานะ
เข้ามาสามคน พ่อแม่ลูก รถเสีย
แล้วเขาไปเห็นเขาอยู่ไส
อ๋อ เขามาจอด เดี๋ยวมาจอดอยู่หน้า <coughs> มุงเฮ็ดอิฐปูนเด้
อยู่บ้านซิวทองนะ
อยู่ภูเขียว
อ๋อ อยู่ภูเขียว
อันไปส่งของแล้ว บัดนี้ไปจอดลานป่าเขาอยู่ภูเขียว
เออ
เพราะว่าอยู่หั่นเขาก็มีสาขาหนึ่ง
อ๋อ แล้วมาบอกเขาว่า
รถเสียไปส่งได้บ่ เขาสิให้
จักโมงตอนนั้นน่ะ
5 โมงกว่า
บ่ทันได้มืดตัวซั่นน่ะเนาะ
บ่
เออ
พอออกไปทางคนก็ 4 ทุ่ม ฮอดบ้านเขา ฮอดจังหวัดเลย
ไอ้ ก็แสดงว่าออกจากภูเขียวไป 5 โมง สามคน
แล้ววันนี้เจ้าของไปสองคน
เอารถหกล้อที่ไปอะ
รถหกล้อส่งปูน อ๋อ ลากเข้าไปปะนะ
ไปฮอด
บ้านเขา
จังหวัดเลย 4 ทุ่ม
แม่น
บัดนี้เขาก็ตีรถกลับ
ตีรถกลับ
กลับมาเส้นใด เส้นไอ้ เส้น
เส้นนั่นพุ้นนะ เส้นผ่านเขา
อ๋อ ก็แสดงว่าเฮาขากลับเฮาก็สองคน เวลานั้นก็ 4 ทุ่มแล้วบ่
แม่น
เป็นไดก่อนมัน
อันนี้บ่ได้นั่งหน้ารถ นั่งกระบะท้ายมา นั่งทางท้าย บ่ได้
แสดงว่า นั่งหน้าเขา ไอ้แขกเป็นคนขับ
แม่น
มึงนั่งหลังมา
แม่น
ขี่มาฮอดภูเขียวประมาณ 5 ทุ่มบ่
บ่ บ่ได้มาฮอดภูเขียวแท้ ลงมอมงบ้านเดี๋ยวบ่จำบ่ได้ วันนี้เห็นคนเดินข้างทางมานะ เอาประตูนี่ก็มาเดินข้างทางมาประมาณ
ผู้ชายบ่
ผู้ชายประมาณตี 1 หรือตี 2 นี่นะ
ปาด
เอาไปจอดอยู่บ้านเขา ก็เว้าเขาอยู่เนาะ ตัวที่ออกมา ขี่ลงมอมาป่ะนะ
ผู้ชายเป็นผู้เฒ่านี่ติ
เป็นคนหนุ่มนี่นะ เป็นประมาณอายุประมาณ 30-40 เนี่ย เจ้าของว่าหั่นก็ 16 17 ปีนึง
เออ
ขี่ลงมา เอ้า ประตูนี่คือมาเดินข้างทางว่าทางโรงหมอปะเนี่ย
ทางโรงหมออยู่ไส ทางจังหวัดเลยพุ้นนะ
ทางจังหวัดเลย
โอ้
เบิ่งคักๆ แน่ บ่มีขาปะนะ ส่วนหัวเข่านี่หาย
อ้าว
ส่วนหัวเข่านี่หาย เดินก้มหน้ามา
ไฟ อันนี้เฮามองเห็นข้างหลังหรือไฟหน้าส่องรถ
มองเห็นข้างหลังนั่นเนาะ นั่ง
โอ้ แสดงว่ารถผ่านไปแล้ว เฮามองเห็น
เห็นเจ้าของนั่งทางซ้าย ทางซ้ายก็ริมทางฟุตบาทเห็นบ่ อ๋อ ทางซ้ายก็ริมฟุตบาทอยู่แล้ว
บ่มีขา
บ่ เจ้าของก็นั่งทางซ้ายก็แนมข้างไปซีเรื่อยๆ เนาะ บ่แม่นว่าอันหั้นเนี่ยแนมไปเรื่อย เห็นบ่มีขาเลย เจ้าของก็เลยบ่ปาก
ขาลอย
ขาบ่มี มีขาหัวเข่านะสองข้าง
โอ้ เป็นผู้ชายวะติ
เป็นผู้ชาย
อันนั้นชนจังหวัดเลย
ชนจังหวัดเลยอะนะ
โอ้
ขี่ลงมาฮอดบ้านแล้วค่อยมาเว้าให้เขาฟัง
มาถามไอ้แขกบ่
เออ ถามไอ้แขก เจ้าเห็นหยังบ่ว่าทางโรงหมอนะว่าบ้านยังบ่จำบ่ได้ โดนละหลายปีแล้ว
ได้แขกเห็นบ่บัดนี้
บ่ เห็นแต่เจ้าของผู้เดียว
โอ้ เป็นผู้ชายบ่มีขา
มาเว้าให้แขก ไอ้แขกก็ว่าบ่เห็น โอ้ย ท่านก็ทึกแล้วว่า
ว้าย โอ้ เรื่องนี้ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เจอจะๆ คนนี้มีเซนส์นะครับ ป๊าด ติดตามเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องหลอนชวนขนลุก